เรียนรู้การทำโดนัทบอลกับศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน อุบลราชธานี ส่วนผสมต่างๆก็จะมีดังนี้นะคะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง ผงฟู เกลือ นมสดรสจืด ผงลูกจันทร์ วานิลา น้ำตาลทราย เนยจืดละลาย ขั้นตอนแรกเราก็จะนำส่วนผสมแห้งนะคะ ผงฟูเกลือ ผงลูกจันทร์ น้ำตาลนะคะ กับแป้งสาลีนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ใช้พายนะคะ ให้ส่วนผสมที่เป็นของแห้งนะคะ เข้ากันก่อนนะคะ เมื่อส่วนผสมที่เป็นของแห้งเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราจะผสมส่วนที่เป็นน้ำนะคะ ก็คือไข่ไก่นะคะ นมสด วานิลา ตีไข่ให้แตกนะคะ แล้วก็คนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ทั้งส่วนผสมที่เป็นน้ำ แล้วก็ส่วนผสมที่เป็นของแห้งก็คือแป้งนะคะ ท้ายสุดนะคะ ก็คือใส่เนยละลายลงไปนะคะ แล้วก็ใช้พายค่ะ จะเป็นพายไม้หรือพายพลาสติกก็ได้นะคะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ จนกว่าแป้งจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ สังเกตได้ง่ายๆก็คือจะไม่มีเนื้อแป้งที่ติดที่ไม้พายนะคะ หรือเวลาที่เราเอามือแตะนะคะ จะไม่มีแป้งนะคะ ติดมือเราขึ้นมานะคะ ใช้ไม้พายเลยค่ะ คลุกไปเรื่อยๆค่ะ ให้เนื้อแป้งเนียนนะคะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ที่ตักไอศกรีมนะคะ ตักนะคะ จะได้เป็นรูปบอลนะคะ ทรงกลม หรือถ้าเราไม่มีนะคะ เราสามารถใช้มือปั้นนะคะ เป็นก้อนกลมๆขนาดตามที่เราชอบเลยนะคะ แล้วนำไปทอดนะคะ ในน้ำมันไฟกลางนะคะ น้ำมันที่ใช้ทอดให้ใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เวลาทอดเราก็ใช้นะคะ ตะหลิว คนไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้โดนัทบอลเราสีสม่ำเสมอนะคะ พอโดนัทเราสีเหลืองทองสวยแล้ว ข้างในสุกแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นใส่ตะแกรงนะคะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ โดนัทสูตรนี้จะไม่หวานมากนะคะ ส่วนคนที่ชอบหวาน เราจะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ โรยมากโรยน้อยแล้วแต่ความหวานค่ะ แต่ถ้าใครจะรับประทานกับกาแฟนะคะ หรือเครื่องดื่มที่มีรสหวานอยู่แล้ว เราไม่ต้องโรยไอซิ่งก็ได้ค่ะ ส่วนผสมที่เราหนึ่งสูตรที่เราทำนะคะ จะทำลูกโดนัทบอลได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด ก้อนนะคะ สามารถรับประทานได้ในครอบครัว สมาชิกที่มีประมาณ สามถึงสี่ คนนะคะ แต่ถ้าใครสนใจทำเพื่อจำหน่ายหรือฝากเพื่อน ก็สามารถเพิ่มสัดส่วนตามสูตรที่เราให้ไว้นะคะ คลุกเคล้าให้โดนัทเข้ากับไอซิ่งนะคะ แล้วก็ใส่จานหรือใส่กล่องนะคะ เพื่อรับประทานค่ะ สนใจศึกษาเพิ่มเติมได้ที่ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ